คณะพระสงฆ์วัดด่านสำโรงจัดพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล 80 ปี และแสดงมุทิตาสักการะพระครูวิมลศุภการ ดร.หรือหลวงพ่อสัมฤทธิ์ จนฺทโน เจ้าคณะอำเภอเมืองสมุทรปราการ เจ้าอาวาสวัดด่านสำโรงค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ที่ศาลาสามัคคีรังสรรค์วัดด่านสำโรง ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ คณะพระสงฆ์ คณะกรรมการไวยาวัจกร และอุบาสกอุบาสิกาวัดด่านสำโรง จัดพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล 80 ปี และแสดงมุทิตาสักการะพระครูวิมลศุภการ ดร.หรือหลวงพ่อสัมฤทธิ์ จนฺทโน เจ้าคณะอำเภอเมืองสมุทรปราการ เจ้าอาวาสวัดด่านสำโรง และพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศให้กับอดีตเจ้าอาวาสและผู้มีอุปการะคุณ โดยมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ 15 รูป เจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ 300 รูป จากนั้นนะคะเป็นพิธีถวายมุทิตาสักการะและส่งน้ำเนื่องในอายุวัฒนมงคล 80 ปี พระครูวิมลศุภการ ดร.หรือหลวงพ่อสัมฤทธิ์ จนฺทโน เจ้าคณะอำเภอเมืองสมุทรปราการ เจ้าอาวาสวัดด่านสำโรงค่ะ โดยมีพระพรหมวชิรานุวัตร ปท. 9 เจ้าอาวาสวัดบพิตรพิมุข ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 เจ้าอาวาสวัดบพิตรพิมุขวรวิหาร กรรมการศูนย์ควบคุมการไปต่างประเทศสำหรับพระภิกษุ พระพรหมดิลก ปท. 9 พระราชาคณะเจ้าคณะรองชั้นหิรัญบัฏ ที่ปรึกษาคณะสงฆ์วัดสามพระยาวรวิหาร แขวงวัดสามพระยาเขตพระนคร คณะพระเถรานุเถระ พระภิกษุสงฆ์สามเณร นายสมศักดิ์แก้วเสนา ปลัดจังหวัดสมุทรปราการ นายดำรงยงสงวนชัย ประธานศาลเจ้าพ่อทัพสำโรง นายชำนาญชาญชัย ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรปราการ นายพรากรเทศนำ นายกพุทธสมาคมจังหวัดสมุทรปราการ นางสุมนทาเจริญศิลป์ วัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ คุณโอรานกิจเลิศไพโรจน์ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง นายกิติยงสงวนชัย ตลอดจนคณะครูนักเรียนโรงเรียนมัธยมวัดด่านสำโรง ศิษยานุศิษย์พระครูวิมลศุภการและพ่อค้าประชาชน ผู้ที่เคารพศรัทธาในพระครูวิมลศุภการ ดร.หรือหลวงพ่อสัมฤทธิ์ จนฺทโน เข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ทางคณะศิษย์ ได้จัดงานอายุวัฒนมงคลให้กับหลวงพ่อพระครูวิมลสุภการ เจ้าคณะอำเภอเมืองเจ้าอาวาสวัดด่านสำโรง โดยคณะศิษย์หลายๆส่วนได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับจัดงานนี้เพื่อถวาย <coughs> ให้ระลึกถึงคุณงามความดีและความกตัญญูกตเวทีแต่องค์หลวงพ่อ พระครูวิมลศุภการ ที่ท่านได้ ให้สิ่งดีๆกับ คณะศิษย์ตลอดมานะครับไม่ว่าลูกศิษย์จะเดือดร้อนหรือ มีเหตุอะไรก็แล้วแต่ท่านก็ช่วยนะครับนะช่วยโรงเรียนนะมอบทุนการศึกษา แล้วก็ช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยติดเตียงนะครับนำรถเข็นวีลแชร์รถเตียงนะครับมอบหมายให้ผมนายสัญญาสังแก้วเอาไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่รับความเดือดร้อนแล้วก็อีกหลายๆส่วนนะครับบางครั้งท่านก็ได้นำอาหาร นะครับอาหารแห้งนะข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้กับเด็กชาวเขานะครับชาวเขาที่อยู่ห่างไกลความเจริญนะนี่คุณงามความดีของท่าน คณะศิษย์ก็เลยจัดงานครั้งนี้ให้นะครับอายุ 80 ปี นะทางวัดและประชาชนก็ได้ร่วมกัน ทำบุญในครั้งนี้นะครับเพื่อถวายแด่องค์หลวงพ่อพระครูวิมลศุภการนะโดยสังเกตจากโรงทานนะครับโรงทานนำอาหารมาวันนี้ประมาณ90 กว่าล้าน นะครับเพื่อมาเลี้ยงพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานนะครับก็ผมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกภาคส่วนนะที่ได้ความร่วมมือและให้ความ อนุเคราะห์ ในงานครั้งนี้ให้เสร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีนะครับขอกราบขอบพระคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ